ไปเริ่มต้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เยี่ยมพบปะและให้กำลังใจแก่นักศึกษาที่ฝึกปฏิบัติงานภาคสนามสถาบันพระบรมราชชนกค่ะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองปอนอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเยี่ยมพบปะและให้กำลังใจแก่นักศึกษา ฝึกปฏิบัติงานภาคสนาม สถาบันพระบรมราชชนก ในโครงการเสริมสร้างสมรรถนะการจัดการสุขภาวะชุมชน ด้วยการจัดการศึกษาแบบสหวิชาชีพ ตามแนวคิดสบชโมเดล เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพปฐมภูมิค่ะ
ซึ่งสถาบันพระบรมราชชนก ได้นำคณะผู้บริหารอาจารย์และนักศึกษาจากคณะพยาบาลศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์ดำเนินงานโครงการการเสริมสร้างสมรรถนะการจัดการสุขภาวะชุมชน ด้วยการจัดการศึกษาแบบสหวิชาชีพ ระหว่างวันที่ 29 เมษายน ถึง 10 พฤษภาคม 2568 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 37 แห่งค่ะ ทั้งในอำเภอเมือง อำเภอปาย อำเภอปางมะผ้า อำเภอขุนยวม อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอแม่เสรียง และอำเภอสบเมย จากนั้นทางโรงพยาบาลแหล่งฝึกของแต่ละอำเภอค่ะ ก็จะนำเสนอผลงานให้ผู้บริหารระดับอำเภอรับฟัง โดยคัดเลือกผลงานอำเภอละ1เรื่อง เพื่อเป็นตัวแทนนำเสนอผลงานที่โรงเรียนห้องสอนศึกษาต่อไปค่ะ